เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง สวัสดีแล้วก็ ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับโดยเฉพาะคุณลุงคุณป้า ที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าตามตลาดนัดตอนนี้ก็มีเหรียญกษาปณ์ที่ส่งเข้ามา จำหน่ายให้ครูโด่งบ้าง ก็ต้องบอกว่าเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆแบบนี้อย่างสูงนะครับ ช่องครูโด่ง Coin เราก็พูดเสมอนะครับครูโด่งไม่ได้เป็นช่องที่เก่งกาจอะไรมากมาย ถามว่าทุกวันนี้ยังต้องศึกษาอยู่ไหม ก็ยังศึกษาอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญกษาปณ์ธนบัตรนะครับโดยเฉพาะเหรียญที่เป็น เหรียญแปลกๆหรือว่าเราจะเรียกกันว่าเหรียญ Error Coin เพราะว่าแต่ละเหรียญแต่ละลักษณะก็จะมีความที่แตกต่างกัน ในคลิปนี้ อี พี นี้นะครับครูโด่งอยากจะให้ คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่านะครับที่ คุณลุงคุณป้าที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าตามตลาดนัดตรวจสอบแล้ว ทำความเข้าใจกับครูโด่งไปด้วยเนาะก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับเพราะว่าก็มีหลายคนที่ ยังไม่รู้ข้อมูลนี้แล้วที่สำคัญ โอ้โหราคามันจะจับต้องไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าร้านใหญ่ๆระดับประเทศประกาศรับซื้อสูงถึง ห้าหมื่น บาทต่อหนึ่งเหรียญนะครับ ห้าหมื่น บาทต่อหนึ่งเหรียญเราเห็นเราก็ขนลุกสู้เลยจากสมัยก่อนก็เล่นกันไม่กี่พัน ต่อมา เล่นกัน หลักหมื่นบาท ต่อมาประกาศรับซื้อสูงถึง ห้าหมื่น บาทโอ้โหเราเห็นเราก็ เนาะ ก็ มาเรียนรู้ไปพร้อมๆกัน เหรียญที่ครูโด่งจะมาพูดถึงวันนี้นะครับเป็นเหรียญสองบาท สีทองของในหลวงรัชกาลที่เก้า เหรียญสองบาทของในหลวงรัชกาลที่เก้าที่ครูโด่งจะมาพูดถึงวันนี้นะครับเป็นเหรียญสองบาท สีทองเหรียญสองบาทในหลวงรัชกาลที่เก้าจะมีอยู่สองแบบนะครับก็คือแบบที่เป็น สีเงินแล้วก็สีทอง สีเงินแล้วก็สีทองนะครับ สีทองผลิตมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แล้วก็มาสิ้นสุดปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็สิบปีแล้วครับ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ยันมาถึง หกสิบ ปี ห้าหนึ่ง นะครับ ทีนี้ หลายคนไม่รู้นะครับมีการค้นพบค้นเจอ เหรียญสองบาทสีทองฟังให้ดีและดูให้ดีนะครับมีการค้นพบค้นเจอเหรียญสองบาทสีทองปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ห้าสิบ โดยปกติแล้วนี่เหรียญสองบาทนะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นี่จะเป็นสีเงินถูกต้องไหมเป็นสีเงินแต่มีการค้นพบค้นเจอเหรียญที่เป็นเนื้อทองเหลืองปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ คาดว่านะครับน่าจะเป็นเหรียญทดลอง อาจจะเป็นการทดลองบล็อกเพราะว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เนี่ยมีการเปลี่ยนรูปแบบจากสีเงินมาเป็นสีทองเหลืองสมัยก่อนที่ครูโด่งเห็นเขาประกาศรับซื้อกันในสูงถึง สามหมื่น บาทเราก็ตกใจแล้วนะ ทีนี้ เรามีการเข้าไปศึกษาอีกนะครับไปเจออีกว่าเขารับซื้อปรับราคาให้เป็น ห้าหมื่น บาทโอ้โห เราเห็นเราก็ขนลุกเลยเพราะว่าสูงมากนะครับสำหรับราคานี้ ก็ของครูโด่งนี่ถ้าซื้อก็คงจะไม่ไหวแล้วครับเพราะว่าเราไม่ได้ซื้อมาเพื่อจำหน่ายขายต่อเนาะเป็นเงินจมไปเปล่าๆแต่ว่าถ้าเกิดใครมีเหรียญสองบาทเยอะๆนะครับสองบาทเยอะๆเก็บเอาไว้เยอะมาดูด้านหลังนะครับว่าเป็นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ หรือไม่ถ้าเป็นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ก็เตรียมตัวรับเงินนะครับ เก่าๆครูโด่งก็เชื่อว่าอย่างน้อยก็ หลักพันถึงหลักหมื่นน่ะแต่ถ้าเกิดเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี อาจจะถึง ห้าหมื่น บาทแบบที่เขาบอกก็ได้ ก็ลองลองดูนะครับ ศึกษาไว้รู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหาม คลิปนี้ อี พี นี้เห็นเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆน้องๆเลยนำมาบอกมากล่าวกันสวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ